ก็เมื่อวานมี Big Lot นะครับ ก็เป็นการซื้อของโรจนะนะครับทีนี้โรจนะเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง partner กับ PHG มาตั้งแต่แรก เพราะว่ามีการถือหุ้นเนี่ยประมาณ 5% ตั้งแต่ช่วง IPO นะครับ ทีนี้เนี่ยรอบนี้มีการซื้อเพิ่มอีกประมาณ 19% ก็รวมกันเนี่ยจะประมาณ 24.5 นะครับ ทีนี้ซื้อจากกลุ่ม Founder เดิมนะครับ ทีนี้ถ้ามาไล่ structure ก่อนว่าตอนนี้ผู้ถือหุ้นเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆเลยอ่ะคือโรจนะนะครับ ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยประมาณ 24.5 แล้วก็ตามมาด้วย Founder แต่ว่า Founder เนี่ยจะมีชื่อหลายๆชื่อผสมกัน ถ้า คัดเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะมีกลุ่ม แย้มสะอาด กลุ่มตระกูลช่างเนี่ยนะครับ กลุ่มแย้มสะอาดเนี่ยประมาณ 16% ตระกูลช่างเนี่ยประมาณ 11% ก็เป็น Founder ถ้ารวมกันก็ยังเยอะกว่าโรจนะอยู่นะครับ แล้วก็มีคุณสุดาอัศวโภคินที่เป็น Investor อีกท่านหนึ่งประมาณ 10% ฉะนั้น Major Shareholder จะเป็นหลักๆประมาณนี้ ทีนี้ทำไมโรจนะถึงเข้ามานะครับ ก็เท่าที่มีโอกาสได้คุยกับ PHG เนี่ยเขาก็ คิดว่า สาเหตุที่เลือก โรจนะเนี่ยเข้ามาเป็น partner เนี่ยเพราะว่าเขาคิดว่าโรจนะเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้โรงพยาบาล PHG เนี่ยสามารถเพิ่มผู้ประกันตนได้ เพราะว่าตอนนี้โมเดลที่เขามองแรกๆ คืออาจจะไปสร้างโรงพยาบาลนะครับที่นิคมโรจนะเลย นะครับที่อยู่ที่อยุธยานะครับเพราะว่า location เนี่ยไม่ได้ห่างจากแพทย์รังสิตมากนักก็คือสัก 40 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางสัก 30 ไม่เกิน 40 นาทีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย concept ก็คือจะสร้างเป็นลักษณะเป็น secondary care นะครับแล้วก็ คาดหวังผู้ประกันตนนะครับก็อาจจะสักโรงพยาบาลอันนี้เป็นโมเดลคร่าวๆก็คืออาจจะสัก100 เตียงนะครับแล้วก็ คาดหวังผู้ประกันตนเนี่ยสัก 40,000 ถึง 50,000 หัว โดยในอยุธยาเนี่ยนะครับก็มีผู้ประกันตนทั้งหมดเนี่ย 350,000 หัวคร่าวๆนะครับฉะนั้นก็อาจจะขอสัก 40,000 50,000 ประมาณนี้ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ PHG ปัจจุบันเนี่ย มีผู้ประกันตนเนี่ยประมาณ 160,000 คร่าวๆนะครับ แล้วก็ปีหน้าจะขอเพิ่มอีก 20,000 ก็อาจจะเป็น 180,000 ฉะนั้นถ้าได้เพิ่มตรงนี้อีกสัก 40,000 50,000 เนี่ยก็น่าสนใจ นะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากได้ต่อเนื่องก็คือ โรจนะเนี่ยเขาจะมี contact กับผู้ประกอบการนะครับผู้บริหารซึ่งเป็นมีทั้งชาวจีนนะครับ แล้วก็ มีกลุ่มคน ที่ทำงานในนั้นที่เป็น CLMV ระดับหนึ่งนะครับ มีทั้งจีนทั้ง CLMV เนี่ยฉะนั้นเขาก็คิดว่าถ้าจับมือกับโรจนะเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างฐาน ลูกค้าเพิ่มจากตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีการ refer ให้มาใช้บริการที่ PHG มากขึ้นนะครับ ส่วนโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยถ้าสมมติเป็นโรคยากก็สามารถส่ง refer ไปที่ PHG ซึ่งปีหน้าเนี่ย PHG เขาจะสร้างตึกใหม่นะครับ แบบไฮไลท์หลักๆ ก็จะมีมะเร็ง มี MRI มี stroke นะครับ เหล่านี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เขาครบเครื่องมากขึ้นกลายเป็นแบบลักษณะเป็น tertiary care ฉะนั้นเขาจะ ก็จะเป็นการ unlock จาก PHG เนี่ยที่เป็นโรงเดียวนะครับ แล้วจะมีอาจจะมีโรงลูกๆโรงลูกแรกก็อาจจะเป็นที่นิคมโรจนะนะครับทีนี้ถ้าโมเดลนี้ success เนี่ยความน่าสนใจก็คือโรจนะเขามีอีก 2-3 นิคมนะครับก็คือมีที่ระยองชลบุรีปราจีนก็อาจจะต่อยอดไปเป็นตรงนั้นได้นะแต่เอาเขาน่าจะเลือกทำอันที่ใกล้ที่สุดก่อนก็คือที่อยุธยาเพราะว่าห่างจากรังสิตนะไม่นานมากนักนะครับก็คร่าวๆเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่า valuation เนี่ยก็ยังไม่ได้แพงนะครับก็คือ PE สัก15เท่านะครับปีนี้ growth อาจจะสัก 10% บวกลบปีหน้าก็อาจจะสัก 15% บวกลบนะครับด้วย PE ประมาณนี้แล้วก็มี story คือตึกใหม่ซึ่ง เป็นอยู่ location เดิมนะครับแล้วก็ occupancy ตอนนี้ของที่แพร่รังสิตก็ประมาณ 86 87% ก็ค่อนข้างเต็มนะครับถ้าตึกใหม่มาก็น่า จะมี demand ดีมี SSO เพิ่มแล้วก็มี synergy ตรงนี้นะครับ
โอเค ก็ประมาณการยังไม่ได้ขยับอะไรนะเพราะว่ามันยังค่อนข้างใหม่โรงพยาบาลก็แค่คาดการณ์ว่าอาจจะมีการสร้างยังไม่ได้มีแผนอะไรที่ชัดเจนนะแต่ราคาเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้จะมีการ
อืม อืมหลัง ไม่ react เลยนะ
ปรับตัวคือเมื่อวานนี้มันมาช่วงท้ายใช่ไหมพี่อ๋อง มันมาหลังตลาดปิดเนาะ Big Lot อะ
ดีกว่า
ใช่ครับ Big Lot เนี่ยมาหลังตลาดปิด
แต่ระหว่างวันเมื่อวานนี้ ครับเมื่อวานนี้ระหว่างวันเนี่ยมีบวกขึ้นไปถึงโซน
อ๋อมีเลยบ้าง
16.3 แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบบวกไปที่ราคา Big Lot แต่ดูว่าวันนี้เนี่ย จะขยับขึ้นไปใกล้กับราคา
อา
Big Lot ที่ 17 บาทได้บ้างหรือเปล่า
อืม
นะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็น sentiment ที่ดีกับตัวหุ้นเพราะว่า ถ้ากลุ่มผู้ถือหุ้น ใหญ่เนี่ยเข้ามาซื้อเพิ่มที่ระดับราคา
ครับ
17 เนี่ยก็แปลว่าน่าจะก็สะท้อนว่าราคาบนกระดานมันอาจจะเรียกว่ายังถูกอยู่ นะครับเพราะว่ายอมซื้อเกินกระดานไปเยอะเลย
ครับ ใช่ ก็ต้องการ return ที่สูงกว่านะ
นะครับ โอเคอ่ะวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะ PHG นะครับราคาเป้าหมาย 21 บาท